จับดีๆ ปะก่อนอันนี้นะ ปะก่อน เอา <laughs> เพื่อเอามันก็มุ่นหมดแล้ว จับก่อนติ จับก่อน จับก่อนนะ จับก่อนเร็ว จับดีๆ จับดีๆ มันโลดขี่ไป โอ้ย ขี้งอคนสิฮู้คิดเด้ มือก็บ่จับ น่า ลุกขึ้นดีๆ พ่อเว้าแล้ว ลุกขึ้น ปะก่อนแนวมันในมือนะ เออ เออ ย่างมาบัดนี้ย่าง เออ จังซั่นแหม เก่งๆ ลูก เก่งๆ นี่ เก่งๆ เก่งๆ บัดนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องมังกรคือเก่าพี่น้อง ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้น ล้มละอย่าโลด ลุกขึ้นเร็วๆ มาจับเร็วๆ ถูหญ้าก่อน สา ถูหญ้าก่อน เออ เก่งๆ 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 ถูหญ้านี่เก่งขนาด ลุกขึ้นไหม มื้อนี้ก็พาลูกชายขึ้นมาหัดย่าง หัดเล่นอยู่กับเทิงพี่น้องเอ้ย อยู่ฮ่มม่วงเนาะ มันจั่งเย็น อยู่ฮ้านมันฮ้อนแฮง มันบ่มีหม่องอยู่ อันนี้อาศัยต้นไม้ อาศัยฮ่มต้นไม้มันจั่งเย็นแน่ ลุกขึ้นไหมลูก ลุกขึ้นไหม เข้าตาเด้อ มันเข้าตาเด้อ ขี้ดินนะเด้อ ไปไสฮะ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ทางเทิงนี่ เห็นเขาเอื้อยเล่นดิน ตักดินใส่กระโปงกระป๋อง พาขึ้นมาเลยก็เล่นดินอย่างเดียวเลย พู้น พอปิ้นไปทางใดก็ปิ้นหน้าหนี เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ หล่าเฮ็ดหยัง ฮะ บ่ มังกร เฮ็ดหยังมังกร หืม ดินหยังนะ ดินหยัง มาเฮือน อย่าเมีบคักเลยติเอ้ย
ยังก็ไม่ได้ขัน
อย่าเมีบคักเลยลูก
แม่พาใส่บ่หู
โห แฮงกระเต็ก จำบอกให้เมีบ โห โอ้ย บอกว่าอย่าเมีบคัก อย่าเมีบคัก พัดจำบอกให้เมีบ
มาหาข่อย เออ เกือกอร่อย เกือกอร่อย ไปกินแล้วดูสักเครื่อง
เปื้อนหมด
เกือกเอา เกือกเอา
เปื้อนหมดเลย บ่ล่ะ เปื้อนหมดเลยบ่
โอ้ย มันเข้าตา
มันสิเข้าตาเข้าปากเด้อเด้อ หม่องเขาเอ้ยเล่นนี่ เห็นเขาเล่นแล้วก็เลย
นี่จับยากหลายๆ หอบ
ย่างคันล้มเลย พอบ่อยากย่าง ย่าง ย่างนะ เอื้อยสิเอานะ เอื้อยสิเอาของหลานนะ ลุกขึ้น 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 เอื้อยสิเอาของหลาน ลุกขึ้น ลุกขึ้น เออ เอา เอา เออ เออ คันมีคนจับเลย จับได้ห่วง โอ้ โอ้
ข่อยบ่ไหวข่อยสิ
โอ้ เก่ง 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 เอาดีๆ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
เฮ็ดยัง โอ้ย
หัว หัว หัว
เด็กน้อยบอก
สงสัยทุกคนก็บ่ฮู้กัน
คอยน้ำคอยเทนนั่นน่ะ
ย่างดีๆ ย่างดีๆ ย่างดีๆ
โอ้ย โอ้ย หัว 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 ยอดตัวนี้นี่
เออ บ่ให้จับ คันมีคนอยากจับเลย ฮักย่างดอก ซั่นแล้วก็นั่งแล้วน่ะ เอื้อยสิเอาเลย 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 นะ ลูก หวงของ บ่ให้จับ เออ นี่
เออ ชานม ชานม
ชานมลูก บ่แม่นสิ ย้าน ย้าน มันบ่ได้มาหาละ
ชานม
มันบ่ได้มาหาละ ขึ้นเร็วๆ
มันไม่เดินอ่ะ ไม่ใช่ที่
นั่นนะ เอ้ย สิมาเอาของหลานเลยนะ ขึ้นไหม นั่น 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 นั่น
กันนะ
นั่น นั่น
เออ แย่งแล้วนะ เออ จับเลย เออ จับเลย เออ เออ เออ
โอ้ พูด ย่างบัดนี้ย่าง
เออ เออ เออ
มัวแต่หัวเด้อ ย่างไปนำเด้อ ปากคาบซะเด้อ
เดินเด้อ ทำอะไรกัน เดี๋ยวก็ล้ม เริ่มเหนื่อยแล้วมั้ง
มีแต่อยากให้หยอก หลายรอบเติบอยู่ลง
ครับ
นี่ ไปแล้วบัดนี้ เมื่อยแล้ว
นี่
เมื่อยแล้ว
ไหน
กี่ลูกนะ แท้ๆเจ็ดดิ
แล้วหาดินครับ
เอามา เอานอนมา
นี่ก้าวยางบัดนี้
เดินลูกนะ
ยางไปยางไป
น่า ไม่ยังไม่กล้าเดินนะ
เอาตัวไหน
อย่าไปใกล้มันเนอะมันกัดนะ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ออกมาแม่ออกมาแม่
เนี่ยมันกัดลูกมันกัด เอาละจ้าจะจูบป่ะ พอไปมาพอ
ลุยลุยลุย สายลุยเฮา
ตีลังกาตรงนั้นแหละไปดูนะ ชอบจังเลยโคนไม้เนี่ย เล่นกับน้องลูกเล่นกับน้อง ใช่ ไหนไปเล่นกับพี่น้ำไปลูกไป
ลงเล่นกับน้องเร็วๆพากันย่างวนเร็วๆ
เล่นกับพี่น้ำเด้อ
เอ้ยย่างแข็งแล้วบ่เอ้ยนะ เดินแข็งหรือยัง
ยัง
เออไปลงไปเดินกับน้องเร็ว
ตอนนี้กำลังเป็นปยออยู่
อ๋อ
เด็กปยอ
<laughs>
อ้าว รู้อีกเด็กปยอ อ๋อเดี๋ยวก็หงายหลังนะครับไหนลูกไหน วางมดเนอะมดกัดนะครับ ระวังน้องหงายหลังไปข้างหลังลูก น้องหงายหลังนะ ไหนเสียงเรียกงานมายัง เออเรียกมาสิ เออ มันไม่หงายหรอก
ยังไม่อีลำเลย ไม่จะทำ
20 30
สองคน
โอ้
มันยาวต้องมันพอจะเสร็จไวอยู่
มันยาวเนาะพี่นกมันยาว
ใช่นั่นแหละมันช่วงมันไม่ยาวมันไม่ได้
ป้าความไม่เลย ต่อคู่ แม่ไปกินกันดูเข็ดแล้วจะเสีย มือเลยนะ
ไอ้ปิ้งหักไม้อีกนะ
เสื้ออาดิดาสคืออะไรวะ
โอ้ยมันบ่คือ มันคือของผู้ชาย
ตัวเท่าไรอาดิดาส
เออ
อันนี้เสื้อคอกลมเป็นของผู้ชายไง
เออมันบ่คือ
มึงอยากเท่าไหร่ตี
ใส่ไปบุญเนาะอันนี้ก็ใส่เล่นใส่
มันบ่คือบางเนี่ยทั้งหน้านี่มันขึ้นโพด มันต้อง
เป็นเสื้อของผู้ชายไง
เออมันต้องเห็นข้อห้อยผู้
คนอ้วนใส่
มันบ่คือเลย
ใส่ตัวโน้ตบักลาย
แต่มันก็สวยอาดิดาสเสื้อมันนั่นไว้ เมื่อก่อนดังนะอาดิดาสนะแพงอีกต่างหาก
เดี๋ยวยังมี
ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าทั้งเกงเสื้อได้อาดิดาสเนี่ยยิ่งรองเท้าด้วยยิ่งแพงไง
อาดิดาสเด้
แต่ทุกวันนี้ทำมาหลายเกรดไง
มาเฮือน ลุยมาลุยมา
ไปทางไหนแล้ว
สายลุยเฮาลุยเข้ามา
กินเกินไป
แกล้งเกิบเอ้ยทิมอีก พูน
มันก็แม็กกับรีวายแล้วทุกวันนี้ตั้งแต่มีไอ้บิ๊กจอนมาทีนี้แม็กกับรีวายต้องลดราคาลงเลย สู้บิ๊กจอนไม่ได้บิ๊กจอนทำสวยกว่า
พี่มาหาพ่อพี่เร็ว เร็ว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 
ไปถึงไหนแล้วบางต้นมะม่วงวะ
บางตัว
จ๊ะเอ๋
อยู่แถวเอื้อยนี่แหละ
ตีลังกานั่นนะ
ใต้ค่ะไปเลย
ขาคาบข้างหนึ่งแล้วตีลังกาหงายหลังก็ซวยเลยนั่นๆๆกำลังจะไปแล้วนะ ชอบปลายมือด้วยนะเห็นแต่อย่างเงี้ย
<laughs>
โชว์สเต็ปนะ
โชว์สเต็ปมาก
ตัวเองยังไม่ค่อยแข็งแรงโชว์สเต็ปแล้ว
โอ้
ดูจะเจ็บหัวลง
ขาข้าวบ่จัก เอ้ยเอ้ยออกเอ้ยออก
เป็นไร
จักขาเพิ่น
ติดรูบ่
ตีงบ่ได้มันคา
ติดรากไม้
ขาหักไม้ขยับบ่ได้เลย
เคยอย่างเขาได้ทางนั้นงูนี่เด้
ไม่มีแล้วคุณก็มองเห็น
มันเป็น
โลกอยู่
เฮ็ดอะไร
โอ้ดูไหนในนี่เกิดดีเนาะ จะเอาไปปลูกเป็นรั้วใน work เลยนะเนี่ย
ว้ายมันออกว้ายที่นั่งเลยนะ
ต้นนุ่นนะ
ไปใส่ลูกไก่ลูกไก่
มันต้องเทือนหนึ่งออก
เนาะ
เนี่ย
เอาไปปลูกทำรั้วนี่ work เลย
ดำมันถึง
เออไล่ไปไปไล่ไป
อันนี้ประตูอะไรอันนี้
เดินไล่ไปไล่ไป
เว้ยบอ
ไล่ไปไล่ไป
อันนี้ประตูห้องไหม
ไล่ไป
เวลาไหนต้นแก่ๆเสร็จก็ล้ม
มันต้องมีไหนประตูห้องเลย
แล้วก็เอาสว่านมาเจาะทำเอาเชื้อน่าใส่
ไปปักซองปะนำ
เชื้อเห็ดใส่
ไล่ไปไล่ไป
แล้วก็รดน้ำออกดีนะเนี่ย
คนพาไปไหม
เอาเชื้อเห็ดมาใส่อะ
โดย
ไม่เจอว่าบอกไป
ไปปะ
โดย
บอกใครบอกไหน
โดยใกล้ใกล้ลูกหลานใกล้
บอกไหน
นะลูกเดี๋ยวออมใช่มันเริ่มเหงาแล้วบอกจะได้แล้วนะเริ่มง่วงนอน
บอกพี่อยู่ข้างล่าง ไหนบอกพี่บอกว่าไม่ไป
ไหนลูกไหนกุ๊กไก่ไหนกุ๊กไก่น้อยไหน เรียกมันสิ
ดิ้งก็ไปบอก
ไหนกุ๊กไก่น้อยเรียกมันสิลูก
ไม่อยากไปที่ไหน
เรียกมันสิ
เองอยากไปไม่ไปบอก
ไหนไหนกุ๊กไก่ไหนลูก
ไม่บอกว่าหนูอยากไป
เรียกมาเร็ว
ไอ้ติ้งไงอยากไปเห็นไหม
โอ้ย ไหนมันมายัง ไหน
เห็นอยู่ลูกเห็นอยู่
โอ๊ยนิดเดียวเอง
เรียกมาเร็ว
ตรงไหน
เรียกมาเร็ว
ก็เอาตังค์กับแม่
มือแปะเร็วเร็วมา
รอยังไง
ไล่จับมันเลย จับมันเลย
ไปจับลูกไปจับ
ที่ด้วยให้เลี้ยงด้วย
จับเอาจับเอา
จับมันเลย
ไม่เลี้ยง
อยากไปอ่ะ
เดินเดินมา
จับเอาย่างไปย่างไป
ไม่เลี้ยง
เดินไปเร็วๆ
นี่ขนาดนี้กำลังน่ากินเนี่ยไม่แก่มาก
เดินไปเร็วๆ
มังกรจัดการเลยไก่ย่าง ครับไล่มาลูก ไล่มาเลย ไหน
ถ้ามันย่างมาหาเนี่ยปุ๊บเลย
ครับ อู้ร้อนกินไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย แม่กูตื่นทีเดียวอ่อน
ครับไหนลูกไหน โป๊ะมันเลยเอาไม้โป๊ะมัน โป๊ะมันเลย <laughs> มันไปแล้ว
โอ้ยก่อน โอ้ย บักเฮ้ย บักเฮ้ย
อิหยังล่ะ หืม
มวยมันละ เด้อ
ไหนลูกไหนไหน เห็นมัน เรียกมันสิ เรียกมันเรียกมันไหนกุ๊กไก่ไหน
เด็กผีเหรอ
นี่จะทำเหมือนพี่น้ำนะ พี่น้ำเป็นเด็กปยอนะ
พอแล้วแหละปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ปยอนะ
พอแล้วแหละ
โอ้โอ้ระวังมันทิ่มตานะลูกน่ะ น่ะ
ยี่บระนุ่ม
ไหนลูกไหน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง หยัง
ไปนะลูกนะ
อย่าเข้าไปได้ออย่าเข้าไปได้
ไปนะลูกมดเยอะนั่นน่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
พูดถึงมดมดกัด
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี